ดีป่ะ อะไรอ่ะ
โดนเหล็กดีด
เอางี้ก่อนดิเอางี้หน่อยดิ
สะเทือนใจตั้งแต่เริ่มเข้าฤดูฝนกับอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน หลังช่วงเย็น ยี่สิบสอง พฤษภาคม เกิดพายุฝนถล่มพิจิตร ลมกระโชกพัดโดมหลังคาเมทัลชีตขนาดใหญ่ ในโรงเรียนวัดเนินปอ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรพังถล่ม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน เป็นเด็กนักเรียน สี่ คน ภารโรง หนึ่ง คน และผู้ปกครอง สอง คน ส่วนผู้บาดเจ็บ สิบแปด คน เป็นนักเรียน สิบห้า คน และผู้ปกครอง สาม คน สำหรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้มาจากภัยพิบัติธรรมชาติที่ชาวบ้านบอกว่า ถือเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี เพราะนอกจากความเสียหายในโรงเรียนแล้ว มีบ้านเรือนในชุมชนได้รับผลกระทบรวม สองร้อย หลังคาเรือน ยี่สิบสี่ มิถุนายน บีบหัวใจคนไทยอีกครั้ง กับเหตุสลดนักเรียนม หก โรงเรียนราชวินิตเสียชีวิต ขณะซ้อมแผนอพยพหนีไฟ ทั้งดับเพลิงบรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเบิดขึ้นระหว่างการสาธิต จนทำให้เด็กนักเรียนชายเสียชีวิต หนึ่ง คน บาดเจ็บ ยี่สิบแปด คน สาเหตุมาจากการใช้ถังซ้ำโดยนำไปบรรจุก๊าซเพิ่ม ไม่มีระบบวาล์ว safety หลังวางตากแดดเป็นเวลานาน ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น แรงดันภายในขยายตัวจนระเบิด ตำรวจแจ้งข้อหา สาม ผู้สาธิต ฐานประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขณะที่หลายฝ่ายเร่งถอดบทเรียน เพราะแม้จะเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน แต่อุปกรณ์ที่ใช้กลับไม่ปลอดภัย กลายเป็นโศกนาฏกรรมในโรงเรียน ช็อกไทยต่อเนื่องกับทางเลื่อนมรณะ ดูดขาผู้โดยสารขาดสยอง ดอนเมือง โดยเหตุระทึกเกิดขึ้นในช่วงเช้า ยี่สิบเก้า มิถุนายน ขณะที่ผู้โดยสารหญิงเดินอยู่บนทางเลื่อนของอาคารในประเทศ ท่าอากาศยานดอนเมือง ก่อนสิ้นสุดทางเลื่อน ได้เกิดแผ่นเหล็กแพลตฟอร์มทางเลื่อนแผ่นหนึ่ง ยุบตัวลง และดูดขาเข้าไปติดกับสายพานทางเลื่อน จนทำให้ขาข้างซ้ายขาดได้รับบาดเจ็บสาหัส ทีมแพทย์ไม่สามารถต่อขาข้างที่ขาดได้ เป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ไม่ได้แค่สร้างความเจ็บปวดแก่ผู้ประสบภัย แต่เรื่องนี้ยังส่งผลร้ายต่อชื่อเสียงประเทศ เนื่องจากที่เกิดเหตุคือสนามบินที่มีผู้โดยสารใช้บริการจำนวนมาก และครั้งนี้ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก อีกหนึ่งอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อความเสี่ยงตายห่างไกลเพียงหน้าบ้าน กับเหตุสะพานข้ามแยก ส่วนหนึ่งของโครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง ที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ ทรุดตัวถล่มกลายเป็นซากเศษปูนและเหล็กเส้น กินพื้นที่เป็นวงกว้างและทางยาวกว่า สามร้อย เมตร มีผู้เสียชีวิต สอง คน เป็นวิศวกรโครงการและคนงานก่อสร้าง ส่วนชาวบ้านบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล สิบเจ็ด คน ส่งให้แฮชแท็กสะพานถล่มกลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ช่วงคืนวันที่ สิบ กรกฎาคมจนถึงเช้าวันถัดมา โดยผู้ใช้สังคมออนไลน์ต่างวิจารณ์ถึงการใช้ชีวิตในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีอุบัติเหตุจากสิ่งก่อสร้าง หรือบริการสาธารณะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ผมก็วิ่งวิ่งมาวิ่งมาถึงหน้าบ้าน
ครับ
ดูบ้านยายก็ถล่มบอกว่าบ้านยายอยู่คนเอ่ออยู่คนเดียว
บ้านหลังนี้เลยใช่ไหม
บ้านหลังนี้เลยครับแล้วก็ผมก็วิ่งไปหายาย
อืม อืม
ยายโดนโดนในนั้นทับบ้านทับอยู่ อ่าแล้วก็ อ่าบ้านอ่าทับยายอยู่แล้วก็พายายอ่อหลบไปอยู่ข้างหลัง
อืม
ก็ผมก็วิ่งไปดูบ้านพ่อ
อืม
ไปจากด้านหลังแล้วก็ไปดูน้าบ้านน้ากับหลานหลานอะไรพาออกมาไปอยู่ด้านหลังให้หมด
อืม
ก็ไปอยู่ที่บ้านพ่อแต่บ้านพ่อเข้าไม่ได้
อืม
เพลิงมัน มันเยอะแล้วก็ดอกไม้ไฟมันกำลังปะทุอยู่
อืม
เพราะเพลิงมันแต่ว่าบ้านพ่อนี่ไม่เหลือแล้ว เราก็ ช็อก ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ถูก
อืม
แต่ว่าก็ตั้งสติไว้แต่ว่าข้างบ้านได้ยินเสียงคนเรียกอยู่ติดติดอยู่ในบ้าน
อืม
ผมก็เลยช่วยไปช่วยเขาก่อน
อืม
สามคนแล้วก็ บ้านพ่อผมเขาเสียแล้วไงผมก็เลยทำใจทำใจไว้แล้ว
อืม
พอไฟดับแล้วก็ผมก็เลยไป ไปเจอนั่นน่ะ หลานผม
อืม
นอนอยู่กระเด็นออกมาครับ ที่ ที่ข้างนอกนี้ผมก็เลยอุ้มหลานออกมาก็
หลานนี้อายุกี่ขวบครับ
หลานอายุแปดเดือนครับ
โอ้
แล้วก็เห็นแม่เขาก็ติดติด กำแพงอยู่อะไรปูนซีเมนต์ทับอยู่แล้วก็ไหม้หมดเลย ก็เห็นพ่อกับหลานอีกหลานชายอีกนอนอยู่ด้วยกัน
อืม
เพลิงไหม้หมดเลยครับ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำไงก็วิ่งออกมาก่อนแล้วก็ไปไปช่วยจะเอาศพพ่อออกมา
อืม
แต่ไฟมันร้อนอีกรอดับเพลิงมาดับก่อน ก็ดับก็ชุดหน่วยหลายหน่วยอยู่มาช่วยเมื่อวานพาศพของพ่อออกมา
อืม อืม
ครับ
และก่อนจะสิ้นสุดเดือนกรกฎาคม ในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีเหตุช็อกไปทั่วโลก จากโศกนาฏกรรม โกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิด ในพื้นที่ตลาดมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส แรงระเบิดทำให้พื้นที่โดยรอบรัศมี ห้าร้อย เมตรเสียหายอย่างหนัก ทั้งร้านค้าและบ้านเรือนกว่า สองร้อย หลังพังราบเป็นหน้ากลอง มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน บาดเจ็บนับร้อยคน นำไปสู่การขยายผลเปิดเส้นทางส่วยพลุดอกไม้ไฟพื้นที่นราธิวาส พบเจ้าหน้าที่รับส่วย สิบหก ราย พร้อมเอาผิด เจ็ด บริษัทลักลอบนำเข้าพลุดอกไม้ไฟขายให้เจ้าของโกดัง สองสามีภรรยาก็ถูกแจ้ง สี่ ข้อหาหนักเช่นกัน